แม่ว่ะ ไม่ใช่แม่ ไม่รู้
นี่ครับ
ลูกค้าเนี่ยยังถ่ายเลยไปดู
ลูกค้ามีนี่ครับเสาตัวนี้นะครับเป็นเสาเจ้ากรรมแล้วนะครับผมถูกปลดประจำการ
ฮะ ไม่รู้หกศูนย์ห้าหกสี่ศูนย์ห้า
ถูกปลดประจำการไปแล้วนะครับผม นี่ครับนี่ดู ดูนะครับ กด เอ วี ด้วยนะครับผม
เปิด
นะครับตอนนี้เป็นจอสโนว์เลยนะครับ ไม่ทันได้เห็นภาพแล้วนะครับผม
เครื่องแล้ว
เครื่องมีปัญหาแล้วนะครับผม ตอนนี้ความถี่ ห้าสิบ
W C W C
เฮิรตซ์รบกวนเราแล้วนะครับผมตอนนี้
เครื่องเดี๋ยวไปดู
นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาติดตามตอนจบนะครับผม
W W C ทีวี
กันนะครับผม เฮ้ยอย่าพึ่งดิ <laughs> ช่างต่อสายอย่างเรียบร้อยยังครับผม ตอนนี้กล่อง
นี่นี่รีโมทอยู่นี่
กล่อง พี เอส ไอ ได้เปิดมาแล้วนะครับผม
ไม่ใช่กล่องพี่ไม่ใช่รีโมทนี่พี่
พีซีเหรอ
ครับ
ครับผม ครับผมปลั๊กทีวีเสียบหรือยังครับผม กด เอ วี เลยครับผม
เออแท่นไฟทำไมไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าแล้วพี่มันเข้าแล้วเมื่อกี้ไฟมันเข้าแล้ว
สายทีวีเอง
อ่ะเดี๋ยวแล้ว ไฟไม่เข้าดิเมื่อกี้ไอ้นี่มันหลุดอ่ะ เดี๋ยวเอาเสียเข้าไป นี่ไอ้สายเล็กๆดำๆอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
หล่นแล้ว น็อกเบรกก่อนนี้
ไอ้ชักชักปลั๊ก พี เอส ไอ ออกก่อน
ชักชักปะก่อน
ชักปลั๊ก พี เอส ไอ ออกก่อน อ่ะต่อสายให้เรียบร้อยก่อน ตัวนั้นว่า
รถพัดเสีย
โทรทัศน์เสียไปหนึ่งเครื่องนะครับไปชักปลั๊ก พี เอส ไอ ออกก่อนนะครับผม
แล้วเอาสอบ เดี๋ยวช่วยช่วยเข้าตรงนี้อ่ะเอาขึ้นแล้ว
ไม่ได้หมดยัง
บุหรี่หมดแล้วครับผม
เอาแล้วโทรทัศน์เสียมันวางโฟลเดอร์
โอเค อ่ะเดี๋ยวรบกวน นี่สายอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
นี่สายอะไรวะ
สายทีวี
ไหนพี่เก็บตรงไหนอะ
มันจะอยู่ฝั่งนี้แหละ อ่าสายไฟเหรอพี่
ใช่มันทำมาเหมือนคอม
ครับผม มันอันนี้มัน
อ๋อเปิด
ไอใส่ ซี พี ยูได้
พี่ไม่มีไฟจุดธูปไหว้พระเหรอไปแช็คธูปไหว้พระให้ป่ะ
อืมเออถ่ายดิ
อยู่ตรงไหนไม่รู้ไฟแช็ก
หา หาหน่อยพี่
อันนี้รีโมททีวี จะดูดบุหรี่เหรอ
ครับผม
ดูบุหรี่ใช่ไหม
บ่มี
เอ วี
ไปจุดแก๊สอะอยู่ไหน
ยังไม่มีสัญญาณ
โอ้
เอ วี ไม่มี
อะ ไปที่จุดเตาแก๊สอะยาวๆอะ
ครับสวัสดีครับ
นก
อ้าว
ไปที่จุดเตาแก๊สยาวๆดิ
อุ้ย อยู่ถังนั่นน่ะเขียวๆ
เข้า
เออ
นั่นน่ะมันติดมันมีไฟหรอก
เออก็ อยู่ไอ้กาดไง
อ๋อ
จอตกบนโต๊ะบนบนบนใต้โต๊ะบนโต๊ะก็ได้จอในบ้านก็มี จอในบ้านในกาดอ่ะเอออยู่ข้างหน้าน่ะมีจอใหญ่อยู่ตัวอ่ะ
ไอ้ ไหนนี่เหรอ
เออ
อันนี้
ก็เนี่ยเอวี
อยู่ข้างหน้านะไม่ใช่จอที่มันเล่นนะ
เนี่ย
ตรงที่วางอยู่กับแอร์น่ะ
ถอดถอด
เออจอมันวางอยู่กับแอร์
ถอด ถอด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 เลยถอดอยู่นี่แหละ
แข่งกดช่องเอวีดิ
ห้าร้อย
หืม
กดช่องไปเอวี
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เอาโทรศัพท์คุยกับไอ้กาดก่อน
นี่
วี
เออแล้วก็บอกบอกไอ้ไอ้ไอ้นั่นว่า
อันนี้อันนั้น
ห้าร้อยถ้าไม่ได้ห้าร้อยไม่เอา
เข้าเข้าตรงไหนเข้าวิดีโออ่ะ
อ่า
ฮะ
ไอ้ไปเสียบสายถูกแล้วเนี่ย
อะไร
ถูกแล้ว
มันกระโดดคล่อมอยู่วิดีโอ
ก็อยู่ข้างหน้าเลยไงที่วางแอร์น่ะ
มันไม่เข้าวิดีโอกระโดดคล่อมอยู่เนี่ย
มึงเดินมาหน้าห้องดิที่มันมีทีวีหลายๆเครื่องมันมีจอคอมอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ
ถูกแล้ว มันมีแค่สองสีแดงขาวเอ้ยแดงแดงเหลือง
เออจอนูนจอแก้วอะไรนั่นให้เขาไป
เข้าอันนี้
เออ แล้วก็ห้าร้อยนะถ้าถ้าไอ้แถมไม่ให้ห้าร้อยไม่ต้องให้เครื่องไป
เข้าอันนี้ ขาวสีแดงไอ้สีเหลือง
คุยกับมันแล้ว
อันนั้นเข้าสองตัวสุดท้ายนู่นน่ะสีขาวแดง
พี่พี่เปิดได้ปะ
ตัวไหนสลับเลยไม่เป็นไรหรอก
ได้แล้ว ทำไม
เออ
ผมว่า
ห้าร้อยห้าร้อย
เอาเข้าไปตัวไหนนะวิดีโออ่ะ
เออ
เอากดได้แล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยอ่า
เป็นเหมือนกับพี่แม่พูดเลยบอก
โอ้ยมึงเอามาก่อนห้าร้อยแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยมากิน
ยกแล้วมันพัง บอกว่ายกแล้วมันพัง
เดี๋ยวพี่ไปเช็ค
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวจุด
อ้าวช่างนพเขารับประกันทั้งชีวิตอยู่แล้ว
นี่วิดีโอ
ซื้อขายกับช่างนพอ่ะ
นี่นี่หมดทีวี
ไม่ใช้แล้วพี่
โอเคนะ เออคุยกับไอ้กาดก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไอ้กาดไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้นั้นมึงนั่งวินนั่งเลยกลับบ้านไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ค้าขายก็ค้าขายเว้ย เออนั้นกลับบ้านไปเลย เพราะคนซื้อกูเยอะแยะขายมึงขายกูขายถูกด้วย
เริ่มเครียดแล้วเว้ยทั้งหมดเริ่มเครียดแล้วเว้ย
เครียดมากครับโอ้โหมีการโทรมาออนไลน์ ตอนนี้ซอฟต์แวร์กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ ครับผมหลังจากที่ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เสร็จ จะทำการ rerun บันทึกเครื่องให้
อันนั้นสีแดงมาอีหลี
นะครับผม เดี๋ยวเราก็เข้าไปใน YouTube ช่างนพเครียดเครียดได้เลยนะครับผม วันนี้เครียดมากเลยนะครับ
ไอ้เก็บเครื่องมือบน
ปิดเครื่องแล้วพี่
หลังคาไอ้
ฮะ
เก็บเครื่องมือบนหลังคาดิ
ครับผม
เอาลง
ไม่มีสัญญาณ
นี่ครับมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวมันอาจจะปิดเปิดอีกสักรอบสองรอบนะครับผม เนื่องจากเป็นเรื่องของโปรแกรมซอฟต์แวร์ครับนะครับผม นี่ครับติดต่อช่างใกล้บ้านเลยอ้าวมาแล้วนะครับช่อง Work Workpoint ของเรา นะครับผม
อยู่ฝั่งนี้ครับปิดเปิดได้ไหมครับ
เอาไม่ไม่ไม่เร่งเสียงพี่
เอาเอาเอาฝั่งนี้เข้ามาไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันไปแล้ว
นี่นี่ฝั่งนี้ครับต้องเอาฝั่งนี้หันเข้า
อ๋อ ครับผม เครียดมากไปหน่อยนะครับผม
นี่ นี่เรียกเสียงอยู่ฝั่งนี้ตัวล่างนี่ครับ
อ่าพี่เร่งเร่งเลยครับพี่พี่เร่งเสียงเอาเลยครับผม เร่งเอาตามใจชอบเลยพี่ ครับผมเอาครับพอครับผม อันนี้พี่เอารีโมทเปลี่ยนช่องเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยครับผม
เอารีโมทอันนั้นเลยค่ะ
ใช้รีโมท พี เอส ไอ นะครับผม ยิงไปที่กล่อง พี เอส ไอ เลยนะครับผม นะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งความเครียดนะครับผม นะครับนี่ดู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 นี่ครับนี่ครับ นี่เห็นไหมลูกค้าหายเครียดแล้วนะครับเห็นภาพแล้วนะครับผม หายเครียดแล้ว อ้าวของพี่เป็นไง ยังเครียดอยู่
เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยว
อ้าว
สมมุติว่าเราจะ